สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน คลิปความรักมาแล้วนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ราศีมีนนะคะก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนค่ะ ก็จริงๆแล้วเพื่อนๆก็ดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ เรื่องราวเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ค่ะ เพราะเป็นการทำนายพยากรณ์ภาพกว้างภาพรวมนะคะ ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณค่ะ แต่ท่านใดฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันไม่ตรงมันไม่ใช่เราเลยนะ ก็ถือซะว่าปล่อยผ่านไปนะคะ ถือว่าฟังเรื่องเล่าฟังบทความนะคะ อย่าเอามาเป็นอารมณ์ให้จิตตกค่ะ เพื่อนๆที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหกหกเก้าหกสาม ค่ะ เอ่อ อยากเป็นกำลังใจให้เก๋ช่องทางหนึ่งนะคะ ทำได้ง่ายๆนะคะ เพียงคนกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาละค่ะ ลองมาดูสถานการณ์พลังงานของไพ่ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ สถานการณ์ดูเหมือนว่ามันอาจจะมีเรื่องราวที่พังไปนะคะ ไปแล้วหรือบางคนพังเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมานะ แล้วก็มันเหมือนกับตอนนี้ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้น่าจะอยากจะมีคนนะคะ วนเวียนกลับเข้ามาค่ะ อยากจะเข้ามาเริ่มต้นในความสัมพันธ์นะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ต้องบอกว่าชาวมีนตอนนี้คุณกำลังใช้ความนิ่งนะคะ ความเข้มแข็งนะคะ สยบความเคลื่อนไหวต่างๆ แม้กระทั่งตัวตนอารมณ์ของคุณด้วยนะคะ คุณกำลังพัฒนาตัวเองให้เป็นเหมือน strength นะคะ เป็นคนที่ strong ขึ้นนะคะ แล้วก็มีพลังกับตัวเองค่ะ ชาวมีนนะอาจจะไปดิวดิวกับคนที่เป็นลักษณะของคนธาตุไฟด้วยก็ได้นะคะ เพราะมีพลังงานของคนธาตุไฟขึ้นมา อาจจะเป็นเกี่ยวกับคนที่เป็นราศีเมษนะคะ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ น่าจะมีเรื่องราวของความใจร้อนนะคะ ที่ผ่านมานะคะ มีความใจร้อน มีความไม่เข้าอกเข้าใจอะไรกันบางอย่างในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะ แต่ถามว่าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันน่าจะเคยมี passion ที่ดีๆต่อกันนะคะ คุณเป็น passion ของเขา เขาเป็น passion ของคุณนะคะ แต่พอมีอารมณ์ของความอารมณ์ร้อนนะคะ หรือความไม่ หรือเอาแต่ใจ หรือความที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันนะ มันก็เหมือนกับว่าพอมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน หรือมีเหตุไม่เข้าใจกันก็ทุกคนก็อยากจะกลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเองค่ะ ใช้ความนิ่งนะคะ ใช้ความเงียบนะคะ สยบความเคลื่อนไหวต่างๆนะ แล้วก็อยากจะหยุดเงียบเงียบเงียบนะคะ นิ่งๆ เพื่อที่จะคิดอะไรนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ บางคนอาจจะหยุดพัก หยุดเงียบ หรือหายกันไปแล้วสักพักหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เก๋ว่าชาวมีนเนี่ยกำลังใช้ความเข้มแข็งนะคะ ในการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ หรือกำลังเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณหยุดพัก หยุดนิ่งอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วเพื่อหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ คุณกำลังใช้ความเข้มแข็งนะคะก้าวข้ามผ่านปัญหาไปให้ได้นะคะหรือหรือหาทางออกให้ได้นะคะหรือว่าจะทำยังไงดีหาวิธีการนะคะที่จะเอาชนะในในการในปัญหาครั้งนี้นะคะแต่เก๋ว่าด้วยพลังงานของไพ่ Strength เนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ชาวมีนน่าจะทำสำเร็จนะคะเก๋ว่าคุณจะยืนหนึ่งในเรื่องนี้นะคะแล้วก็เอาชนะหรือหาวิธีการจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้นะคะเป็นอย่างดีทีเดียวนะคะเพราะว่าเหมือนกับจะไม่โวยวายไม่ตีโพยตีพายนะคะใช้สตินะคะคิดอะไรให้เป็นเป็นเหตุเป็นผลเป็นขั้นเป็นตอนทีเดียวค่ะช่วงนี้คุณอาจจะดูเงียบๆอยู่กับพื้นที่ของตัวเองนะคะแล้วก็ใช้ความสงบนะคะจัดการเรื่องราวต่างๆนะเอาละค่ะดูสิคะว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะคะสถานการณ์ที่ผ่านมามีไพ่สิบไม้ขึ้นนะมันก็คงเหนื่อยมากพอสมควรแล้วค่ะเป็นการเหนื่อยนะอาจจะเหนื่อยกันทั้งสองฝั่งเลยก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นตัวคุณหรือเปล่าที่เหนื่อยมากกว่าเขาเป็นพิเศษที่คุณเหมือนกับต้องประคับประคองนะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์หรือทั้งสองฝ่ายอาจจะคิดว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ช่วงนี้ทำไมมันเหนื่อยจังมันดูต้องประคับประคองมากๆนะคะแต่ในลักษณะแบบนี้คุณเองอาจจะรู้สึกว่าทำไมฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเหมือนไม่ค่อยร่วมมือกับคุณสักเท่าไหร่เลยนะคุณเองก็พยายามจัดการทุกๆอย่างให้ดีนะคะพยายามมากๆค่ะมีไพ่สามดาบเกิดขึ้นด้วยนะคะในเรื่องราวความสัมพันธ์เนี่ยในสถานการณ์แบบนี้มันน่าอาจจะมีคนที่เข้ามามีอิทธิพลนะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์ด้วยนะอาจจะเป็นบุคคลต่างๆบุคคลที่สามหรือบุคคลอื่นๆที่เข้ามามีส่วนในเรื่องราวของความสัมพันธ์อาจจะเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ด้วยก็ได้นะคะอืมหนึ่งในนั้นเนี่ยนะมีพลังงานของคนธาตุน้ำขึ้นมานะคะ Page of Cup อาจจะเป็นราศีกรกฎนะคะราศีพิจิกราศีมีนก็ได้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าด้วยก็ได้นะคะเข้ามาวุ่นวายนะคะหรือเข้ามาแทรกนะในแทรกกลางในด้านความสัมพันธ์ค่ะอืมมันก็เลยอาจจะทำให้ใครบางคนนี่นะคะหันหลังให้กับความสัมพันธ์ไปนะแปดถ้วยขอเดินหนีออกไปก่อนนะคะเมื่อในความสัมพันธ์มันไม่ได้มีแค่เราสองคนเนี่ยมันมีคนเข้ามาวุ่นวายมากมายเนี่ยมันก็เหมือนกับอยากจะออกออกไปให้พ้นกับสถานการณ์ตรงนี้ซึ่งพลังงานแปดถ้วยนี้อาจจะเป็นตัวคุณด้วยนะคะที่รู้สึกว่าเหมือนที่บอกค่ะมันเหนื่อยและเบื่อมากนะคะแล้วก็ถ้าอะไรที่มันวุ่นวายมากจนเกินไปนะคะแล้วก็มีบุคคลอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์เนี่ยก็เสียใจมากๆนะแล้วก็เซ็งเบื่อหน่ายนะคะอยากจะให้มันหลุดพ้นจากตรงจุดนี้ออกไปนะคะเงียบหายกันไปเดินหันหลังเดินจากกันไปนะคะแล้วก็แล้วด้วยพลังงานของ The Tower ด้วยเนี่ยมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่พังลงไปแล้วนะคะทะเลาะกันนะคะแบบไม่ทันตั้งตัวตั้งใจเลยก็ได้นะมาแบบไม่ทันฉับพลันเลยนะคะหรือบางคนก็คือทะเลาะกันแล้วก็แบบไปเลยต่างคนต่างไปเงียบหายกันไปทางใครทางมันอย่างนี้เลยก็ได้นะเหมือนแบบมันไม่นึกไม่ฝันนะคะว่า The Tower มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดมันก็เหมือนกับต้องเกิดนะแล้วก็แล้วก็ถ้าเป็นพลังงานของ The Tower เนี่ยมันจะรุนแรงมากด้วยนะคะ ไพ่พลังงานของ Page of Cups นะคะก็และยังมีพลังงานของ Ace of Wands ด้วย มีโอกาสเลยนะที่ มันต้องมีโอกาสมากๆนะคะที่พยายามที่ตอนนี้เหมือนจะมีคนอยากจะเข้ามาสื่อสารติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะหรือแม้กระทั่งขอโอกาสในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เป็นพลังงานบอกแล้วคนธาตุน้ำมีแน่นอนนะคะและยังมีพลังงานของคนธาตุไฟเข้ามาเกี่ยวที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะคะสิงห์เมษนะคะแล้วก็ธนูนะคะเข้ามา อาจจะเข้ามาชวนพูดคุยนะคะเข้ามา พูดคุยกันในเรื่องราวต่างๆด้วยนะมันเป็นพลังงานของไพ่สองเหรียญด้วยค่ะก็อาจจะเป็นการกลับมาวนเวียนนะคะการในเรื่องราวของความสัมพันธ์ก็ได้ บางคนเนี่ยเรานึกว่าหลังจากที่มันเงียบหายกันออกไปแล้วเนี่ยนะคะแต่ช่วงนี้เหมือนจะกลับเข้ามานะคะพยายามที่จะกลับเข้ามานะคะ แต่ว่าพลังงานสองเหรียญเนี่ยการกลับเข้ามาเนี่ยมันก็ยังดูแล้วไม่ค่อยมั่นคงมากนะคะยังอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมั่นคงในเรื่องราวของความสัมพันธ์ใครจะกลับเข้ามาเนี่ยมันก็ยังดูแล้ว ยังไม่ได้ให้คุณค่ากับตรงนั้นสักทีเดียวนะสำหรับคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ คือสมมติมีใครเดินหันหลังจากเราไปและอยู่ดีเขาจะกลับเข้ามาเนี่ยเราเองก็ไม่ได้ ไม่ได้จะดีใจสักเท่าไหร่นะคะก็เหมือนก็คงจะต้องดูพิจารณาก่อนนะ เพราะมันดูแล้วมันเป็นความไม่ค่อยมั่นคงมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินใจลงไปให้เด็ดขาดนะคะ หรือจะต้องเลือกอะไรในช่วงเวลานี้นะเพราะมันยังดูแบบมันคลาคซังกันไปหมดนะคะดูยังดูคลุมคลุมเครือนะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณเองเนี่ยช่วงเวลาที่ที่มีใครห่างหายไปในความสัมพันธ์หรือใครที่ทำให้เราไม่มีความสุขเนี่ยเกี่ยวว่ามันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ชาวมีนนะได้หันกลับมาเขาเรียกว่าเยียวยาตัวเองนะคะคุณเป็นเหมือน The Empress เลยนะให้ความสุขกับตัวเองให้คุณค่าตัวเองนะเติมเต็มพลังงานของตัวเองและยังมีพลังงานของ Strength อีกนะคะเรียนรู้ที่จะเข้มแข็งค่ะแล้วก็อยากจะอยู่ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างสง่างามนะคะสวยงามภาคภูมิใจนะคะแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆให้กับตัวของเราเองนะ ดังนั้นถ้าเกิดคนเก่าๆจะกลับเข้ามาเนี่ยคุณก็คุณก็ยังเหมือนกับขอดูนะคุณก็ไม่ได้อยากจะแบบว่า รีบร้อนนะคะแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยพอมนุษย์เราเนี่ยหันกลับมารักตัวเองนะคะแล้วก็มั่นใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองอยู่ได้ด้วย power ของเราเองพลังงานของตัวเองฉันก็หาเงินได้ฉันก็สวยงามเรายังหล่ออยู่หรือยังเป็นอะไรที่มีคุณค่าช่วงนี้คุณก็เหมือนกับมีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีนะคะแล้วคนเมื่อคุณรักในคุณค่าของตัวเองอ่ะคุณรักในตัวของคุณเองคนอื่นเขาจะเห็นคุณค่าของคุณค่ะช่วงนี้มันก็ มันก็เหมือนกับว่ามันเหมือนก็จะมีคนใหม่ๆเนี่ยเข้ามาด้วยนะคะเนี่ยมันเป็นพลังงานนะคะเนี่ยนอกเนี่ยมีพลังงานที่จะมีการเริ่มต้นของคนใหม่ๆเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่านอกจากจะมีคนเก่าที่ยังแวะเวียนเวียนวนเข้ามาแล้วเนี่ยคนใหม่ยังมีเข้ามาได้ด้วยนะ แต่พอคุณเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เกี่ยวว่าคนเก่าๆคนนั้น เกี่ยวว่าเขาดูแล้วค่อนข้างจะเสียใจนะคะ แน่นอนเกี่ยวว่าเขายังเสียดายคุณแหละนะ ดูแล้วดูออกเลยนะคะ ว่าเขายังเสียดายคุณอยู่นะคะ เสียดายแหละดูออกต้องบอกแบบนี้เลยนะ เพราะเมื่อคุณยืนหยัดสง่างามได้ด้วยตัวเองเนี่ย เกี่ยวว่าคนคนนั้นก็ดูแล้ว คนที่คนเก่าๆที่เคยหันหลังอะไรให้กับคุณไปหรือทำอะไรให้เราไม่โอเคเนี่ย ช่วงนี้เขาก็กลับมาเห็นพลังงานในตัวคุณแล้วเหมือนมีพลังงานของความเสียดายเราอะค่ะ เสียดายเหมือนกับคุณค่าของคนคนนึงทำไมตอนนั้นเราไม่ได้มองเห็นนะ แล้วคนใหม่ๆก็พร้อมที่อยากจะกลับเข้ามาหยิบยื่น passion ต่างๆให้กับคุณด้วยนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อพูดคุยนะคะ การปลูกสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ทำความรู้จักอะค่ะ มีสิทธิ์นะคะที่จะมีเข้ามานะ ด้วย แต่ตัวคุณเองก็บอกแล้วนะคะ ก็ไม่ได้รีบร้อนที่จะเลือกสรรอะไรนะ คุณเองคงจะต้องให้เวลานะคะ เพราะคนเราเนี่ยเมื่อเราอยู่มาได้ถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยบางทีการที่เราจะรีบเอาอะไรเข้ามาในชีวิตเนี่ยเกี่ยวว่าคุณเองไม่อยากจะทำแบบนั้นแล้วนะคะ แต่ถามว่าด้วยพลังงานของ The Empress เนี่ยคุณเองค่อนข้าง มีสติมากๆนะคะ ดังนั้นการจะเลือกสรรหรืออะไรแล้วก็แล้วแต่เนี่ยก็คงจะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองนะคะ หรือที่สุดแล้วถ้ามันอะไรไม่ดีมากพอก็อาจจะยังไม่ต้องรีบเลือกอะไร ช่วงนี้เกี่ยวว่าชาวชาวมีนนะคะ ถ้าใครอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย คุณเองขอเป็นผู้เลือกแล้วล่ะ แต่ก่อนนี้ฉันอาจจะต้องเป็นคนที่ถูกเลือก แต่ตอนนี้ฉันขอเป็นผู้เลือกนะคะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองนะคะ คือ เป็นช่วงเวลาที่เราจะคัดสรรสิ่งที่จะเป็นความรักนะคะ เป็นความมั่นคงนะคะ หรือที่สุดแล้วถ้าจะไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลย เกี่ยวว่าคุณเองก็อยู่ได้อย่างมีความสุขค่ะ เพราะค่อนข้างแฮปปี้กับตัวตนของตัวเองอย่างแท้จริงนะ ช่วงนี้คุณค่อนข้างจิตใจสบายขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนกับไม่เอาละความเจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรก็จะไม่เอามาเป็นอารมณ์แล้วล่ะค่ะ ค่อนข้างปล่อยวางอโหสิกรรมนะคะ ออกไปทางอโหสิกรรมแล้วก็แผ่เมตตาด้วยนะในช่วงเวลานี้ เอาล่ะ ทีนี้เราลองมาดูนะคะ ตัวตนของเขาคนนั้นนะคะ พลังงานของเขาคนนั้นดูซิคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ ตัวตนของเขาคนนั้นนะ เป็นยังไงบ้างคะ มีไพ่หน้าพระนะคะ มีไพ่ห้าดาบนะ มีไพ่ อัศวินถือดาบนะคะ แล้วมีไพ่ The Lover แล้วก็มีไพ่สี่ไม้ค่ะน่าจะมีเป็นเกี่ยวมีน่าจะเกี่ยวเขาคนนี้น่าจะมีลักษณะของอาจจะเป็นคนธาตุลมนะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะของคนธาตุลมเนี่ยก็ประกอบไปด้วยราศีเมถุนนะคะ ราศีกุมแล้วก็ราศีตุลนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นราศีพฤษภด้วยก็ได้นะ เกี่ยวว่าที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างมันอาจจะมีปัญหากันอยู่มากมายนะคะมีพลังงานของความมีปัญหากันความไม่เข้าใจกันนะคะหรือว่าใช้คำพูดคำจาที่รุนแรงประชดประชันนะคะพูดจาแบบไม่เข้าหูกันนะคะแล้วก็ เหมือนกับทำร้ายกันด้วยคำพูดทำร้ายกันด้วยอารมณ์นะ แต่พลังงานของไพ่เนี่ยมันมีเรื่องราวของพลังงานของใจอยู่นะคะเรียกเขาเรียกว่าเหมือนกับมี soul connection กันอยู่นะคะ อาจจะมีเรื่องจิตใจนะคะที่ยังเชื่อมถึงกันนะคะสื่อถึงกันยังมีความรู้สึกลึกๆนะคะที่แบบ ยังมีเคมีบางอย่างหรือมีใจบางอย่างที่ยังมีต่อกันนะ บางทีมันพูดกันทางดื่มเหมือนแบบสื่อสารกันทางจิตใจอ่ะบางทีก็นึกถึงฝันถึงระลึกถึงนะคะ คือถามว่าจริงๆแล้วเขารู้ซึ้งแล้วนะผู้ชายคนคนนี้คนคนนี้นะคะรู้ซึ้งแล้วว่าคุณก็คือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะแล้วเขาเองก็ยังต้องการคุณนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ อืมเขาตอนนี้เขาต้องการให้คุณให้อภัยนะอยากจะให้อภัยอยากให้มีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะกลับมาพูดคุยกันนะคะกลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะหรือมาหาข้อตกลงอะไรกันในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะให้มันร่วมกัน ให้ก่อเกิดการแก้ปัญหาอย่างแท้จริงนะคะไม่ไม่อยากจะให้ใช้อารมณ์กันอีกแล้วนะคะอยากจะให้ลองมาพูดคุยกันหาทางออกอย่างเงี้ยค่ะ หาวิธีการหาความร่วมมือนะคะ แต่เก๋ว่าช่วงนี้เป็นฝ่ายเขามากกว่านะคะที่จะพยายามแสดงอะไรออกมามากนะคะ take action ในเรื่องราวเหล่านี้ให้มากๆนะคะเพื่อจะเก็บเกี่ยวความสัมพันธ์ตรงนี้เอาไว้ เพราะว่าที่สุดแล้วเก๋ว่าในใจเขาเนี่ยนะเขาสิ่งที่เขาอยากบอกคุณเนี่ยเก๋ว่ามันมีไพ่พลังงานของ The Lover ค่ะ คือเก๋ว่าลึกๆเขารู้ว่าเขายังรักคุณนะแล้วคุณก็ยังเป็นที่รักของเขานะคะแล้วก็เหมือนเขาไม่อยากปล่อยตัวคุณไปจากเขาไม่อยากให้สูญเสียคุณไปเขายังอยากมีคุณนะคะเป็นหนึ่งในที่รักของเขาเป็นความสัมพันธ์ของเขาอยากอยากจะมีคุณนะคะไม่อยากให้คุณปล่อยเขาออกไปนะคะ ทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์นะคะว่าภาพรวมความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างค่ะสำหรับชาวมีนค่ะ มีไพ่ห้าถ้วยนะคะมีไพ่เก้าเหรียญสามไม้นะคะแล้วก็ Chariot นะคะแล้วก็ไพ่หกเหรียญค่ะก็ลึกๆแล้วมันก็ยังคิดแอบคิดถึงกันอยู่นะคะแล้วก็ยังมีบรรยากาศของแอบเสียใจด้วยนะคะก็ยังไม่ได้ลืมกันไปค่ะอาจจะเป็นทั้งคุณและเขาไม่ได้ลืมกันแต่ช่วงนี้อาจจะอยู่ที่ขออยู่ในพื้นที่ของตัวเองก่อนทำในจุดตรงนี้ให้ดีที่สุดฉันขอรักตัวเองขอทำพลังงานทุกอย่างที่มีให้กับตัวเองนะแต่ถามว่ามันตัดกันไปเลยไหมไม่ยังแอบสืดแอบส่องแอบมองนะคะหรือลึกๆยังแอบให้โอกาสกันด้วยก็ได้นะคะหรือมีใครคนใดคนหนึ่งแอบรอคอยอยู่นะคะว่าเมื่อไหร่เธอจะกลับมาพูดกับฉันดีๆหรือมาแสดงอะไรให้เราเห็นนะคะหรือว่าทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปธรรมเป็นความ ที่ไม่ใช่แค่คำพูดแต่เป็นการกระทำนะคะเป็นการพิสูจน์นะแต่ว่าแล้วก็มีพลังงานของไพ่หกเหรียญนะคะ อย่างน้อยน่าจะมีการให้อภัยกันนะให้อภัยกันค่ะไม่ไม่คิดไม่แค้นอะไรกันแล้วนะคะแต่บอกไม่ได้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงแต่อย่างน้อยเนี่ยก็อภัยให้แหละนะคะแล้วก็เหมือนกับไม่เอามาเป็นอารมณ์ไม่เอามาเป็นความโกรธแค้นนะคะแต่ว่ามันก็คงต้องใช้เวลานะคะถึงจะมองออกว่าในอนาคตมันเป็นยังไง ถามว่าความเจ็บปวดในอดีตมีอยู่ไหมแต่พร้อมให้อภัยแต่เวลาจะเป็นการพิสูจน์นะคะความสัมพันธ์ในนี้นะคะว่าคนคนหนึ่งอ่ะจะต้องพิสูจน์อะไร ให้อีกฝั่งหนึ่งเห็นให้เป็นรูปเป็นธรรมเป็นรูปประธรรมได้มากๆให้จับต้องได้มันไม่ใช่สำเร็จเพียงช่วงข้ามวันข้ามคืนมันอาจต้องใช้เวลานะคะในการพิสูจน์ตัวเองพอสมควรทีเดียวค่ะแต่มันไม่มีการปิดกั้นนะคะถ้าใครคนหนึ่งพร้อมพิสูจน์ลงมือทำจริงเกี่ยวว่าอีกคนนึงก็พร้อมที่จะเปิดรับและพิจารณาค่ะ เอาล่ะทีนี้เราลองมาดูคำแนะนำจาก Oracle ดูนะคะว่ามีคำแนะนำอะไรให้กับชาวมีนบ้างค่ะ มีไพ่ This could be the one นะคะและ Give your relationship a chance นะคะ ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งนะคะถ้าไม่ว่าจะมีคนเก่าหรือคนใหม่เข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะน่าจะให้โอกาสกันนะให้ความรักหรือให้ความสัมพันธ์มันมันมีการพัฒนานะคะอย่าเพิ่งรีบตัดรอนนะคะอย่าเพิ่งรีบที่จะตัดสกัดอะไรไปนะ แล้วก็ This could be the one นะคะก็ ในเรื่องของความรักเนี่ย ถ้าคุณจะถามว่าใครคนไหนที่เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณเนี่ยนะคะเกี่ยวว่าใจคุณน่าจะรู้นะคนคนที่เข้ามาในเวลานี้นะคะอาจจะเป็นคนหนึ่งที่จักรวาลเบื้องบนส่งคนที่ใช่มาให้คุณแล้วก็ได้อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่พรหมลิขิตทำงานนะคะจัดสรรให้มีใครคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณในตอนนี้ค่ะ ก็อาจจะเป็นคนเก่าๆย้อนกลับมาก็ได้ในที่นี้อาจจะเป็นหมายถึงทั้งคู่บุญและคู่กรรมนะคะที่ย้อนกลับเข้ามาในวงชีวิตของวัฏจักรของชีวิตของเราด้วยค่ะ แต่อย่างน้อยนะคะถ้ามีอะไรเข้ามาช่วงนี้นะคะก็ให้ค่อนข้างแบบว่าใช้เวลาในการพิจารณานะคะแล้วก็ให้เวลาให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการจะอยู่จะจบจะจากหรือจะไปนะคะก็ให้เวลาเป็นตัวตัดสินให้เวลาเป็นการพิจารณาค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะประจำเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ